สวัสดีครับ สนใจใช้บริการได้นะครับ วันนี้เรามาเคลียร์ริ่งขุดกบนะครับ ขุดฝังนะครับ เราใช้ไอโคมาสุรุ่น 7 หัวนอก เราต้องเคลียร์ริ่งหญ้าก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ตามช่อง YouTube นะครับ เราเคลียร์ริ่งกองแล้วเราก็จะขุดฝังนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ว่าลูกค้าอยากได้เราทำเป็นปุ๋ย ทีมงานปิยพงษ์จัดให้ สนใจใช้บริการได้ครับ 087 814 5174 คุณบัสหรือคุณปิยพงษ์ เราจะเคลียร์ริ่งกองแล้วเราก็จะขุดฝังนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปกันครับ สวัสดีครับ